สวัสดีครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกที่บ้าน ฝนตกนะครับวันนี้ บ้านใครฝนตกมั่งครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาดูหน่อยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้ผม ดูฟ้าครับครึ้มมืดเลยตกเลยครับฝนตก นะแปะแปะแปะแต่เย็นนะหอมฝนชื่นใจครับ บรรยากาศฝนตกครับ แค่นี้นะครับ ใครมาแบ่งปัน ฝนตกครับ